อันนี้เขาบอกว่านักเขียนดังเรียกร้องให้มีการชำระศาสนาและคัมภีร์ให้ถูกต้องด้วย AI นะในเมื่อ AI เนี่ยมันรู้ดีขนาดนั้นเนี่ย เราจะแก้ความขัดแย้งทางศาสนาหรือการตีความ ของศาสนาให้มันถูกต้องด้วย AI เลยดีไหมนะครับนี่เขาอ้างมาจากเว็บไซต์ชื่อ Slide News นะ เนี่ยเขาบอก มาอีกแล้วเป็น World Economic Forum อีกแล้วนะครับเรียกร้องให้ AI เนี่ยทำการเขียนไบเบิลขึ้นมาใหม่แล้วก็สร้างศาสนาที่ actually correct ก็คือมีความถูกต้องนั่นเองนะครับ ขนาดนั้นเลยนะคือคนทางซ้ายก็คือคนทางขวาคือคลาส ชวาบก็คือผู้ก่อตั้ง WEF หรือ World Economic Forum นั่นเองแต่คนทางซ้ายนี่คือนักเขียนดังที่เขากล่าวถึงนั่นเองนะครับ เขาคนนี้ก็คือยูวันโนอาฮารารีนะครับ นักเขียน หนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ที่ดังที่สุดแล้วตอนนี้นะครับเจ้าของงานเขียน Sapiens A Brief History of Humankind นั่นเองนะโอ้โห โด่งดังมากๆเลยนะเป็นการ ย้อนรอยการถือกำเนิดและการพัฒนาของมนุษย์เผ่าพันธุ์โฮโมเซเปียนนั่นเองนะครับเล่าตั้งแต่สมัยยุคหินจนถึงศตวรรษที่ 21 เลยนะครับ ซึ่งงานเขียนของเขาตั้งแต่ทั้งเล่มนี้และเล่มที่ต่อมาอีก2เล่มเนี่ยก็ถูกแปลไปแล้ว 65 ภาษานะครับ จำหน่ายไปแล้ว 45 ล้านเล่มทั่วโลกเลยนะถือว่าเป็นหนึ่งในนักเขียนที่โด่งดังที่สุดของยุคนี้เลยนะครับแล้วก็เอาไปถูกโยงว่านะมีการเรียกร้องให้ใช้ AI ชำระศาสนานะครับ อย่างไรก็ดีประเด็นที่เขาอ้างเนี่ยมีเรื่อง2เรื่องที่ต้องชี้แจงก่อนนะ อันแรกเลย ยูวันโนอาฮารารีเนี่ยไม่ใช่ผู้อำนวยการของ World Economic Forum นะครับคนที่อ้างเนี่ยเขาบอกว่ามีชื่อของเขาอยู่ในเว็บไซต์นะครับมีประวัติอะไรเต็มไปหมดเลยนะแต่อย่างไรก็ดีนะครับการที่ใครสักคนมีประวัติ อยู่ในเว็บไซต์ของ World Economic Forum เนี่ยไม่ได้หมายว่าเขาทำงานให้ที่นั่นนะ เหตุผลที่คนมีชื่อมีประวัติเนี่ยเพราะอาจจะเคยร่วมงานเคยไปบรรยายมาก่อนแค่นี้ก็ สามารถมีชื่อและมีประวัติอยู่ในเว็บไซต์ได้แล้วนะอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับตอนเหตุการณ์เรือดำน้ำไททัน จมไปมีเศรษฐีปากีสถานคนหนึ่งนะครับที่ เสียชีวิตในนั้นแล้วคนอ้างว่าเนี่ยเป็นรองประธานของ World Economic Forum แล้วก็เรียกว่าการตายของเขาอาจจะเป็นการจัดฉากอะไรหรือเปล่าซึ่งจริงๆเขาไม่ได้เป็นอะไรนะฮะแค่ไปเคยไปพูดแล้วมีชื่อมีประวัติอยู่ในเว็บไซต์เท่านั้นเองนี่ก็คล้ายกันนะคือสรุปอันแรกก่อนเลยยูวันโนอาฮารารีไม่ใช่คนของ World Economic Forum นะ ส่วนเรื่องที่เขาพูดนั้นจริงหรือเปล่านะเรื่องที่เขาพูดเนี่ยก็ไม่ได้พูดใน World Economic Forum ด้วยนะไปพูดในงานเสวนาในกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสแต่เกิดขึ้นไม่นานมานี้เองนะปีนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าถามว่ายูวันโนอาฮารารีคิดยังไงกับ AI ก็ต้องบอกว่า เขาเนี่ยมอง AI อยู่ในด้านลบซะส่วนใหญ่นะครับ เขามองว่า เทคโนโลยีอันเนี้ย ถ้าเกิดเอามาใช้อย่างไร้การควบคุมเนี่ยเป็นอันตรายแน่นอนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเนื้อหาก็อยู่ในคลิปอันนี้นะที่เขาไปแสดงทัศนะที่โปรตุเกสนะครับเขาบอกว่า AI เนี่ยมันแตกต่างจากเทคโนโลยีอื่นนะเพราะมันสามารถตัดสินใจและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้นะครับอย่างอื่นมันไม่มีครับ แล้วเขาไปเปรียบเทียบกับอย่างแท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์กนะฮะ แท่นพิมพ์กูเทนเบิร์กของโยฮันเนสกูเทนเบิร์กที่คิดค้นมาเมื่อศตวรรษที่ 15 เนี่ย หนังสือเล่มแรกที่เอาไว้ใช้ในการพิมพ์ก็คือไบเบิลนั่นเองนะครับ ซึ่งแท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์กเนี่ยเวลาสั่งให้พิมพ์ มันก็พิมพ์ตามนั้นไม่มีการเพิ่มหน้าหรือว่าแสดงความคิดเห็นต่อเนื้อหา ที่มีการตีพิมพ์แต่อย่างใดแต่ AI ไม่ใช่อย่างนั้น AI มี ความคิดของตัวเองสามารถตัดสินใจได้สร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆได้นะครับก็ไม่แน่ว่า AI เนี่ยอาจจะ สามารถสร้างไบเบิลขึ้นมาเองได้หรือเปล่านะอันนี้เป็นสิ่งที่เขา ตั้ง คำถามขึ้นมาเหมือนกันนะ ซึ่งเขาก็มีการเปรียบเทียบด้วยคือนอกจากเขาจะเป็นนักเขียนแล้วเนี่ยเขายังเป็นศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ด้วยนะครับเขาก็เลยมีการเปรียบเทียบเขาบอกว่าศาสนาทุกวันนี้หลายศาสนามักจะอ้างว่าคัมภีร์ของตนเนี่ย ไม่ได้เขียนโดยมนุษย์ แต่เขียนโดยสิ่งที่อยู่เหนือกว่ามนุษย์คือ superhuman นั่นเองนะครับซึ่งก็มันก็พิสูจน์ไม่ได้นะเพราะมันนานมาแล้วนะแต่ไม่แน่นะการมาถึงของ AI เนี่ยอาจจะมีสักศาสนาก็ได้นะครับที่ สามารถยืนยันข้ออ้างนี้ได้ว่าเป็นจริงก็คือในเมื่อ ใช้ AI นะเขียนคัมภีร์ขึ้นมาใหม่เลยดังนั้น AI ก็ไม่ใช่มนุษย์ก็เป็น non human เหมือนกันนะเขาเลยเปรียบเทียบแบบนี้นะ เขาเลยบอกว่าน่าจะมีศาสนาเนี่ยที่ correct ในสิ่งที่ตัวเองอ้างว่าคัมภีร์ของตน ไม่ได้เขียนโดยมนุษย์นั่นเองนะคือเขาเปรียบเทียบอันนี้ซึ่งไอ้คำว่า correct อันเนี้ยทางคนที่เอามาอ้างนะบอกว่าทางคนเขียนเซเปียเนี่ยบอกให้มีการชำระศาสนาหรือคัมภีร์ด้วย AI อันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้เขาเป็นการเปรียบเทียบเฉยๆว่าไหนๆคนก็ชอบอ้างว่าคัมภีร์ไม่ได้เขียนโดยมนุษย์ ถ้าเกิดใช้ AI เขียนเนี่ยก็เข้าแล้วล่ะพิสูจน์ได้เลยว่าไม่ได้เขียนด้วยมนุษย์จริงๆเพราะเขียนด้วย AI นั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จริงๆเขาพูดแบบนี้แล้วคนไปบิดเบือนนะครับ เนี่ยฮะ The my religion that are actually correct นะเพราะเขียนโดย AI นั่นเองนะครับ นี่เป็นการบิดเบือนนะ ซึ่งเราลองคิดต่อไปนะว่าตกลงแล้วเรา AI เนี่ยจะสามารถสร้างศาสนาใหม่ๆขึ้นมาได้หรือเปล่านะก็ต้องไปดูที่องค์ประกอบของศาสนามันก็ต้องมีทั้ง ศาสดานะมีพิธีกรรมมีผู้นับถือเนี่ย ก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิด AI สร้างศาสนาขึ้นมาจะมีคนนับถือตามหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเป็นเรื่องของอนาคตก็ต้องดูกันต่อไปนะแต่ปัจจุบัน อาจก็เราก็ยังไม่รู้แต่สิ่งที่เขาอ้างเนี่ยว่าทางคนเขียนเซเปียเนี่ยอยากให้มีการชำระศาสนาด้วย AI อันนี้เป็นการบิดเบือนคำสัมภาษณ์ของเขานั่นเองนะครับ